คลิปนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเฮ็ดหยังตาทอง
ตั้มพี่น้อง สวัสดีครับ
<laughs> ตำส้มเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องเด้อจ้านี่ พี่สาวเกี่ยวข้าว พี่สาวเกี่ยวข้าวแล้วแล้วหน้าหนึ่ง ยังจากหน้ายังสอง เด้อจ้าพี่สาวพี่สามหน้า อือหือ ตำส้มแซ่บๆไปเลย สีมือตาทองคือเก่า เลยจ้า ตำมาแซ่บๆเด้อเฒ่าให้ หมู่เพิ่นติดใจเลย
ใส่ผงชูรสสักเล็กน้อย
<laughs> เลี้ยงเวน
ใส่ปลาแดกขวดใส่ปลาแดกอีสาน
ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยเด้อจ้าเด้อ
ใส่
ลงไป เออ หลังจากมาแต่ หา กบแล้วก็มาตำส้มกินเนาะจ้าเนาะ
ซ่อนมาให้สาวซ่อนซ่อน
อืม ซีมซีม
แดกรสนี่
นะ แซ่บดีจังว่า
เปิดแล้วพี่น้อง
โคกไม้ประจำตำแหน่ง โคกไม้เงินพี่ หูสมัยเก่าเงินพี่บัตร
เอามะพร้าวมาตั้ง
เออ
โคกมะพร้าว อยู่ไฮอยู่หน้า
มามาเด้อพี่มาน้องมากินด้วยกันเด้อ เด้อจ้าแซ่บแซ่บต้มเนื้อแซ่บแซ่บ แต่ลาบหมูเด้อจ้านี่ ลาบหมู มามาพี่น้องทุกผู้ทุกคนมากินมาด้วยกันทุกผู้ทุกคนกำลังกินมาเด้อแฟนคลับทางในที่ต่างประเทศ มากินต้มเนื้อ
เกลือหวมแต่
เออ ต้มเนื้อกับก้อย
เย็นกินบ่ได้เด้อคืนนี้
ลาบหมูลาบซุปกับตำส้มเด้อจ้าเด้อ
จดคำเลยก็
เหลือสองคน
เพราะว่าหมูเฮาไปถ่วง
แซ่บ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 
ขนมต้มยำ
โอ้ยมันจะตากันหน่อยเวนหุ่ง
กินมาท่านออกอยู่เด้อพี่น้องนี่ อันตุ่ม
ให้ตากันหน่อยมันกินไม่ได้เนาะ
บ่ยางงามๆมึงจะไปยองหลายยองเมียเจ้าของแน่ เมียเจ้าของแน่ โอ้ยอิ่มแล้วเด้อจ้านี่ ได้รีวิว ตำส้ม เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องเกี่ยวเขา เด้อจ้าเด้อ ไว้เพียงแค่นี้แหละ ยายรีวิวหมู่เพิ่นกินข้าวแล้วยายก็สิมารีวิวหม่องตาทองปลูกผักเด้อจ้าเด้อนี่ เห็นบ่งามบ่จ้านี่ ผักกะเพราเออจะเอาไปผัดกบเนาะสิแซ่บดีเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวป๊าดงามงามผัดตะเภาเออ งามงามเห็นบ่พี่น้องมาเอาในตาทองเด้อ เฮ้ยผัดกบผัดหยังก็ได้แซ่บหมดเลย ยายก็สิรีวิวเบิ่งสวนตาทอง นี่เด้อพี่น้องนี่ตัวนี้ผักซีผักซีจีนเปิดกำลังงามๆด้วยจ้าเด้อผักซีจีนตาทอง นี่ผักซีลาวนี่ นี่ ตัวนี้ผักอีตูผักอีตูดีเฮ้หรือนางรักด้วยจ้าเด้อ นี่อาจจะรีวิวให้เบิ่งพวกผัก นี่ผักกวางตุ้งก็เกิดงาม พี่น้อง อยากจะพารีวิวเบิ่ง นี่ งามแล้วงามแล้วผัก เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ โอ้ยแดดฮ้อนแดดฮ้อนแดดฮ้อน นี่ เห็นบ่พี่น้องงามงามตัวผลของน้องสาวแม่สิพารีวิวสวนน้องสาวนำโอ้ยเห็นบ่พี่น้องนี่โอ้ผักยังวะผักเสียนได้จ้านี่โอ้ผักขมกำลังน้อยๆไปตะอีกโดนเติมสิได้ลกไปแจวได้จ้านี่ว่ามันยังน้อยแห้งอยู่ผักขมขึ้นแล้วได้จ้านี่บ่พี่น้องงามงามงามปลูกในกันกับน้องสาว นี่ของน้องสาวอืมตรงนี้ผักกาดเขียวหรือผักกาดขาวโอ้ผักกาดขาวเด้อจ้าเด้อคือผักกาดน้องเพิ่นว่านี่ป๊าดพี่น้องนี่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 น้องสาวหวานผู้ใดอยากได้แปะก็มาเอามาไปแปะเด้อจ้าเด้อนี่แปะต้นใหญ่ๆงามๆต้นนี้เด้อจ้านี่กวางตุ้งอุ้ยเห็นบ่พี่น้องกวางตุ้งกวางตุ้งเออพี่น้องมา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 โลกเอาไปแปะนี่หวานเลยกินหวานห่างๆต้นใหญ่ๆต้นนี้หวานที่โพดนี่ยายรีวิวสวนให้เบิ่งแล้วเขียวงามๆอีกบ่โดนก็เขียวสะอุ่มอืมเป็นผัก ตัวนี้เป็นผักบัวเลยจ้ะ ผักบัวเลย อู้นี่ผักอันนี้ ผักบัวเลยตัวนี้ผักบัวเลย นี่ หรือผักอันนี้ หรือผักหยังวะผักบัวเลยเขาเอิ้น บ้านเฮาเอิ้นผัก อันนี้หอมแบงเด้อจ้านี่ หอมแบง นี่ตัวนี้ผัก นี่ต้มแจ่วนี่แซ่บแซ่บเลยยายสิรีวิวสวน ไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อนี่ รีวิวให้เบิ่งสวนยาย นี่ นี่ เห็นบ่พี่น้อง ปลูกดอกไม้ในสวนด้วย นี่ไผ่ตู ไผ่ตูไทยหรือนางรักบุเนี่ย <laughs> ใบตะเภาเด้อจ้าเด้อบอกผิดบอกถือก็ขอโทษขออภัยเด้อ ยายเนาะเนาะยายเนาะว่าซั่น ลงหน้าลงหลังเอายายกะ สิจบคลิป รีวิว กินข้าวเลี้ยง เลี้ยงพี่เลี้ยงน้อง กับตำสม กับยายมารีวิวสวนไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ ใจยายโดยดีเสมอมาถ้ายายผิดพลาดประกันได้ยายขออภัยด้วยจ้าสวัสดีจ้ารักนะทุกคนจุ๊บจุ๊บ มาเอาใบตะเภาในยายไปผัดกบผัด อิหยังสุอยางผัดตะเภาผัดหยังด้วยจ้านี่งามๆด้วยจ้าเด้อ รักนะทุกคนจุ๊บจุ๊บ จะคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้เด้อจ้า มัวๆของยาย <laughs> คลิปรีวิวมัวๆได้อจ้าเด้อ